ตอนเด็กๆหลายๆคนคงเคยได้ยินคุณพ่อคุณแม่เตือนให้เราระมัดระวังตัวไม่ไปไหนเพียงลำพังหรือไปกับคนแปลกหน้าเพราะจะถูกแก๊งรถตู้ลักพาตัวไป และเมื่อไม่นานมานี้ทีมงานตามเล่ได้รับเอกสารฉบับหนึ่งผ่านทางข้อความแชทยอดนิยมเป็นเอกสารเตือนภัยแจ้งให้กับผู้ปกครองกำชับลูกหลานให้ระมัดระวังตัวจากแก๊งมิจฉาชีพลักเด็ก เรื่องนี้จะเป็นยังไงเราจะไปตามเล่พร้อมกันค่ะ
เพราะว่าเราก็ต้องดูแลลูกหลานเราอยู่แล้วใช่ไหมเพื่อให้ปลอดภัยแล้วโรงเรียนดูด้วยแต่นี้ถ้าโรงเรียนอย่างเดียวมันก็ไม่ไหว เราก็ต้องดูแล
แต่ทางโรงเรียนเองก็มีนโยบายที่ดีอยู่แล้วค่ะว่าถ้าผู้ปกครองมารับถึงจะอนุญาตให้เด็กออกไปได้
ผมว่าเป็นการเตือนภัยที่ดี เพราะว่ามันก็เป็นข่าว ทางสังคมที่ดังเหมือนกัน แล้วก็ทำให้เราผู้ปกครองเนี่ย มันเป็นว่าทางโรงเรียนเน้น เรื่องของความปลอดภัยของเด็กด้วย
ก็ขู่ค่ะบางทีขู่ว่าถ้าไปแล้วตัดขาตัดแขนตัดขาไปนั่งขอทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะกลัวค่ะให้เขารู้สึกกลัวเพราะมันก็มีเหตุการณ์แบบนี้จริงๆ
ก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนแปลกหน้าที่ไม่รู้จักนะคะเราอย่าไปกับเขาแม้ว่าเขาจะเอาขนมมาล่ออย่างเงี้ยนะคะหรือบอกว่าไปหาผู้ปกครองมีของเล่นมาไปกับน้าไหมอย่างเงี้ยถ้าเป็นคนแปลกหน้าไม่รู้จักอย่าไปเป็นอันขาด
อ๋อก็บอกถ้ามีคนแปลกหน้ามาเรียกไปเงี้ยก็บอกไม่ให้ไป คือก็ว่าถ้ามีบอกว่าจะชวนกลับบ้านอะไรเงี้ยก็บอกว่าถ้าไม่รู้จักน้องเนยก็จะเข้าไปหาเขาอย่างเงี้ย
เหมือนว่าห้ามออกไปจากโรงเรียน เหมือนกับคนจะจับไป
แล้วเขาจะจับไปทำอะไรล่ะ
จะไปตัดขา
เตือนว่า ห้ามไป กับคนที่ไม่รู้จักครับ กลัวตัดแขน
แม่บอกว่า ให้ระวังตัวเองอะค่ะ เวลาใครเดินตามมาให้ไปหาคนที่มีเยอะๆ
ไม่อยู่ในที่เปลี่ยวๆครับ เพราะถ้าเห็นอะไรชอบมาพากลก็อย่าเข้าไปใกล้ครับ
ก็บังเอิญผู้บริหารของเราออกไปประชุมข้างนอก แล้วได้รับข่าวลือมาทางออนไลน์ ทางสื่อออนไลน์นะคะ พอได้รับข่าวปุ๊บท่านผู้บริหารก็จะแจ้งมาที่รองที่รับผิดชอบเรื่องนี้ก็คือตัวดิฉันเองนะคะ พอเราได้รับเรื่องซึ่งมันเป็นวันศุกร์มันใกล้วันที่จะปิดก็คือวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะวันต่อมาจะเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์เราก็เกรงว่า ถ้าเราออกหนังสือล่าช้าไป ถ้าเกิดเหตุอะไรในช่วงวันหยุด มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่เราแจ้งเตือนช้านะคะเราก็รีบดำเนินการด้วยการออกหนังสือแจ้งเตือนผู้ปกครองให้ระมัดระวัง เราต้องใช้คำว่าข่าวลือ เพราะว่ามันเป็นสื่อออนไลน์ เราไม่ได้ตรวจสอบนะคะว่าเกิดจริงหรือไม่จริงเราไม่รู้แต่เมื่อเราได้ข่าวมามันเป็นมาตรการที่เราต้องป้องกันภัยให้กับนักเรียนเรานะคะเราก็ออกหนังสือแจ้งผู้ปกครองไป
ถึงแม้ว่าเรื่องแก๊งรถตู้ลักเด็กจะเป็นเรื่องที่ได้ยินกันมานาน แต่ก็ยังมีการแจ้งเตือนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ เรื่องนี้จะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงมีข้อมูลยังไงบ้าง เราจะไปสอบถามจากผู้ที่ดูแลเรื่องนี้กันค่ะ
มันมีเรื่องที่เป็นข่าวลือจำนวนมากในโลกออนไลน์ ซึ่งทุกคนสามารถเป็นนักข่าวได้ จะพิมพ์อะไรให้คนเชื่อก็ได้ เพียงแต่ว่า คนที่อยู่ในสังคมต้องคิดวิเคราะห์มันให้ได้นะครับ แล้วเหตุการณ์นี้ไม่ใช่เพียงเหตุการณ์เดียวนะครับ เราก็ยังได้รับจดหมายเวียนจากโรงเรียนต่างๆนะครับ ที่ออกโดยมาหลายภาคเลยเนี่ยล่าสุดก็มาจากทางอีสานก็มีจดหมายเวียนระบุด้วยว่า มีเด็กถูกลักพาตัวไป2คนอะไรเงี้ยพอเราตรวจสอบข้อเท็จจริงไปก็ปรากฏว่า มันไม่ใช่ ก็กลายเป็นเรื่องข่าวลือที่ถูกลือต่อๆกันมา แล้วก็ถูกทำเป็นหนังสือราชการนะครับ ซึ่งผมคิดว่าในความเป็นราชการเนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือในตัวเอง ดังนั้นเนี่ยข้อมูลต่างๆ มันควรจะผ่านการคิดวิเคราะห์ แล้วก็ ให้มันอยู่ในข้อเท็จจริง ไม่งั้นเนี่ยมันก็จะสร้างความแตกตื่นแก่ประชาชน
มีหลายคนพูดว่าสังคมไทยอยู่ยากขึ้นทุกที แต่ถ้าหากว่าเราใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังและรอบคอบ พร้อมกับมีการติดตามสถานการณ์ข่าวอย่างใกล้ชิด ก็จะทำให้เรารู้เท่าทันกลโกงของเหล่ามิจฉาชีพ และสามารถเอาตัวรอดได้จากสถานการณ์เดียวกันหรือใกล้เคียงกัน ทุกเล่ห์ทุกกลโกงรู้ทันได้ในรายการร่วมมือร่วมใจร่วมกันเตือนภัยสังคม ติดตามชมรายการได้ทุกวันศุกร์เวลา 16:05 น.ถึง 16:30 น.ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ค่ะ คุณผู้ชมสามารถส่งเลขกลโกงเข้ามาร่วมในรายการได้ทาง facebook.com/rmrjch5 ค่ะ ความดีที่ออกมาจากจิตใจและความประพฤติของคนคนหนึ่งนั้น ย่อมต้องได้รับการฝึกหัดและส่งเสริมกันอยู่เรื่อยๆ ตั้งแต่เด็ก เพื่อที่จะให้มีชีวิตและใช้ชีวิตอยู่ได้ในสังคมอย่างมีความสุขค่ะ
จิตใจและความประพฤติที่สะอาดและมีระเบียบเป็นรากฐานสำคัญของชีวิตทั้งจิตใจทั้งความประพฤติดังนั้นใช่จะเกิดมีขึ้นเองได้หากแต่จำต้องฝึกหัดอบรมและสนับสนุนส่งเสริมกันอย่างจริงจังสม่ำเสมอนับตั้งแต่บุคคลเกิดดังที่มนุษย์ไม่ว่าชาติใดภาษาใดได้เฝ้าพยายามกระทำสืบต่อกันมาทุกยุคทุกสมัยทั้งนี้เพื่อให้สามารถรักษาตัวและมีความสุขความสำเร็จในการครองชีวิตทั้งให้สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ด้วยความผาสุกสงบ
มันก็จะมีหลายๆกลุ่มที่มาหากินในบ้านเรานะครับ จากการที่เราเป็นประเทศเปิด ฉะนั้น ทางกฎหมายทางเจ้าที่ตำรวจก็ดำเนินการไปนะครับเราก็กวาดล้างจับกุมได้เยอะๆตามที่เป็นข่าวนะครับเพียงแต่ว่า พี่น้องประชาชนนี่ก็ต้องให้ความร่วมมือด้วยนะครับโดยพบ พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมคนข้างบ้านมีอาชีพอะไรทำไมอยู่นานเหลือเกินช่วยแจ้งเรานิดนึงนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่พบเหตุผิดปกติท่านจะช่วยเราได้มากเลย